ท่านจะไม่เขาจะไม่สามารถมาทำร้ายท่านได้ถ้าท่านไม่อนุญาต แต่เป็นเพราะท่านอนุญาตเนี่ยท่านชอบเสพความบาดเจ็บโอ้เจ็บแล้วเกิน มานั่งจัดปาร์ตี้สงสารตัวเอง อะไรมากินดีเนี่ย อะไรเงี้ยนะเหมือนตัวอย่างของไอ้โน้ตอุดมอะพี่น้องรู้ยังเดี่ยวก้าวเนี่ยมันจัดปาร์ตี้สงสารตัวเองกินมาม่าฆ่าตัวตายในห้องนะสุดท้ายอิ่มไงหลับ <laughs> ไม่ตายนะดังนั้นก็คือพี่น้องมันเป็นอย่างนั้นไงบางทีเราเราเราชอบเสพความ บาดเจ็บพี่น้องทิ้งอดีตไปเอเมนพี่น้องอย่ายอมให้สิ่งต่างๆที่เป็นความบาดเจ็บในอดีตมาทำร้ายท่านได้อีกในวันนี้เอเมนไหมพี่น้อง ทิ้งอดีตไปนะนี่คือจะทำให้ท่านกำหนดทิศทางได้เป็นกุญแจดอกแรกหากอยากกำหนดทิศทางวันนี้ต้องลืมอดีตที่ผ่านมาให้ได้ ลืมอดีตที่เจ็บปวดที่ผ่านมาอดีตให้ได้นะ แต่มันมีเพลงใช่ไหมเพลงสมัยก่อนชื่อเพลงเลยนะของ Hot Pepper Singer บอกว่านะ อดีตที่ผ่านไปไม่กลับมาจูดูดูอะไรคะ เรื่องโศกเศร้าอุราเรากับจำจูดู เอาไม่เคยฟังใช่ไหม แต่หลายคนร้องตามนะแสดงว่าโอ้โหนะ คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขำอยากจำกับลืมอยากลืมกับจำเพลงนี้บอกว่า เป็นอย่างนั้นนะคะบางคนก็ติดอยู่กับอดีตนะเป็นต้นเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าได้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียบางคนลืมไม่ได้พี่น้องถ้าทำลืมไม่ได้ทำไงดีคะ อะไรดีอะลืมไม่ได้อะโอ้ยอยากลืมสลัดสลัดสลัด นึกอีกแล้วทำไงคะพี่น้องถ้าท่านทำไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องการตัวช่วยไงนะเหมือนเกมบางอย่างขอตัวช่วย พี่น้องพระเจ้าได้จัดสรรตัวช่วยให้ท่านตัวช่วยนั้นคืออะไรคะ คือคริสตจักรคือชุมชนของพระเจ้าคือการเข้ามาขอพระเจ้าคือการระบายความทุกข์ใจของท่านต่อพระเจ้าคือการเข้าไปหาพี่เลี้ยงคือการพบสบของท่าน อย่างนี้เป็นต้นคือการเข้ากลุ่มแคร์แล้วสิ่งต่างๆพระเจ้าจะประทานการเล้าโลมใจและให้ท่านสามารถผ่านพ้นอดีตนั้นไปได้เอเมนไหมพี่น้อง นะบางคนไปหาจิตแพทย์ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งนะข้าพเจ้าเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขียนบอกว่าช้อปปิ้งนั้นราคาถูกกว่าการไปหาจิตแพทย์นะ Shopping is cheaper than psychologist โหนะเป็นไงฮะบางคนหาจิตแพทย์ก็แพงใช่ไหมไปช้อปปิ้งดีกว่าเวิร์นเวอร์นักไปแล้วเศร้าโศกเศร้าโศกฟาดรองเท้าสามคู่เศร้าโศกเศร้าโอ้เป็นไงฮะ แต่ถ้ามาทำแถวเชียงใหม่เนี่ยยากจนลงนะยากจนลงเพราะว่า บางทีจิตแพทย์จะถูกกว่า <laughs> ถูกกว่าของข้าวของเต็มบ้านเป็นไงล่ะสะใจหรือยังกับความเศร้าโศกของเรา <laughs> ไม่ได้เลยนะคะนั่นอาจารย์เปาโลอยากให้ท่านมีชีวิตมีชัยชนะนะต้องเริ่มต้นจากการอะไรนะคะลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาเสียพี่น้องอย่าลืมว่าเปาโลเป็นใครเปาโลผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาก็มีอดีตที่เลวร้าย เขาคือคนที่ฆ่าคนมาก่อน นะคะเขาเคยเห็นด้วยกับการฆ่าผู้นำทางฝ่ายวิญญาณก็คือสเตเฟนที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ดีงามนะเขาไม่ได้ขว้างเองนะแต่เขาไปยืนเชียร์นะแล้วก็เอ้ยมีคนขว้างไม่สะดวกเอาเอาเสื้อคลุมมาฝากไว้ได้ <laughs> นะ ลุยมันลุยมันอะไรอย่างเงี้ยนะจนตายคาที่เลยตายอย่างทรมานตายอย่างทารุณนะคะสิ่งนั้นติดอยู่ในตาใจของเขาเขาฟ้องผิดนะคะแต่เขาลืมอดีตนั้นนะคะแล้วเขามุ่งไปข้างหน้ายอมรับใช้พระเจ้าดีกว่าเดินกับพระเจ้านั้นพี่น้องถ้าท่านจมอยู่กับอดีตถ้าเปาโลอยู่จมอยู่กับอดีตก็จะไม่มีการลุกขึ้นใหม่แต่แท้จริงพระเจ้าบอกว่าไงคะ ให้เริ่มต้นใหม่พระเจ้านั้นไม่ใช่พระเจ้าที่อนุญาตให้เรามี second best แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทำให้เรามี second chance แปลว่าอะไรคะ พระเจ้าไม่อยากให้เรา มีสิ่งดีอันดับรองแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้โอกาสใหม่แก่ท่านเสมอเอเมนไหมพี่น้องพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการให้โอกาสพระองค์ให้โอกาสเราลุกขึ้นใหม่ทุกครั้งที่เราล้มลงเอเมนไหมพี่น้องดังนั้นท่านยังไม่ถึงเส้นชัยท่านจะต้องลุกขึ้นและวิ่งต่อไปเอเมนไหมคะพี่น้อง ในคำถามข้อสองนี้สิ่งที่ท่านต้องถามก็คือถามตัวเองให้ได้ว่าอะไรคือจุดสนใจในชีวิตของข้าพเจ้า นะท่านต้องตอบให้ได้คำถามแรกคืออะไรนะอะไรคือสิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดในชีวิตข้อสองคำถามนี้ก็คือว่าจุดสนใจนะอะไรเป็นจุดสนใจที่ท่าน สนใจมากที่สุดในชีวิตของท่านนะนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้อง ตอบแล้วหากจุดสนใจนั้นไม่ดีวันนี้พี่น้องต้องปรับจุดสนใจใหม่เพื่อจะตั้งเป้าหมายทิศทางใหม่ให้แก่ตัวท่านเอง อ่ามาดูประการที่สามต่อมานะคะ มันมีสี่ ดี เนาะ ดี แรกคืออะไรนะ desire ปรารถนาอันที่สองคืออะไรนะคะ ที่สองเมื่อกี้ direction นะกำหนดเป้าหมายทิศทางอันสามนะคะการใช้วินัยนี่นะต้องใช้วินัยพี่น้องหากเราจะไปถึงชัยชนะนอกไม่ไม่หยุดเพียงความปรารถนาไม่หยุดเพียงมีทิศทางท่านจะต้องเริ่มอันที่สามคือท่านจะต้องมีวินัยเหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้มันก็อยากกินข้าวอยากละ มีทิศทางละจะไปร้านนี้เราก็ต้องไปตรงเวลาไปปุ๊บเอาร้านปิดเพราะว่าอะไรคะไปผิดเวลาร้านก็จะไม่ได้ทานดังนั้นเนี่ยทุกอย่างต้องใช้วินัยเอเมนไหมพี่น้องใน ข้อยี่สิบห้าต่อมาเปาโลบอกว่าฝ่ายนักกีฬาทุกคนก็เคร่งครัดในระเบียบนะคำว่าเคร่งครัดในระเบียบนี่คืออะไรคะมีวินัยนั่นเองนะคะเราจะต้องเป็นคนที่เคร่งครัดในระเบียบคำว่าวินัยนั้นหมายถึงการควบคุมตนเองหมายถึงการยินดีที่จะปฏิเสธตนเอง นะปฏิเสธตนเองจากสิ่งที่ ทำให้เราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะเขาเรียกว่าวินัย นะเราต้องกล้าปฏิเสธตนเองจากสิ่งที่ทำให้เราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุด อะไรก็ตามที่มาฉุดรั้งเราทำให้เราไม่ทำสิ่งที่ดีที่สุดนั้นเราต้องกล้าปฏิเสธตัวเองนะในคำว่าวินัยนั้นในสิ่งที่เปาโลพูดถึงในเรื่องเคร่งครัดในระเบียบนั้นประกอบด้วยสองคำคือคำว่าวินัยกับคำว่าปฏิเสธตนเองสองคำนี้ถามว่ามีใครชอบบ้างคะ ผมไม่ชอบเลยเครียดวันนี้อาจารย์หนิงพูดแล้วเครียดจริงเลยนะนึกว่าน้องเป็นคนเชียงใหม่นะน้องเป็นคนเรื่อยๆอย่ามายุ่งกับหนู <laughs> นะก็คือวินัยกับปฏิเสธตัวเองไม่มีใครชอบไม่มีใครวันนี้โอ้โหกลับไปโอ้โหฉันชอบคำนี้มากเลยเป็นคำที่โอ้โหอาจารย์หนิงให้มาปฏิเสธตนเองมีวินัยโหฟังแล้วอุ่นใจมีความสุขมีไหม ไม่มีหรอกนะเพราะเขาไม่มีใครชอบสองคำนี้มันเหมือนกับเผลอๆนะคนไทยออกจะพูดแบบติดลบคำเหล่านี้ติดลบเช่นพูดว่าไงคะ เจ้าระเบียบน้ำเต้าหู้ครูระเบียบ ง่ายอะไรทำนองนี้มักจะแบบว่าพูดไปในเชิงแบบไม่ชอบระเบียบไม่ชอบวินัยถูกไหมคะแต่แท้จริงพี่น้องรู้ไหมว่าคำว่าระเบียบวินัยนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดในชีวิตของเราถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยเราจะคนล้มเหลวอย่างแน่นอน ล้มเหลวอย่างแน่นอนเลยถ้าวันนี้เราไม่มีวินัยเราก็ไม่มาโบสถ์เห็นไหมคะใช่ไหมมาไหมวันอาทิตย์นอนอยู่บ้าน เราก็ไม่รับการฟื้นฟูไปหนึ่งวันเป็นต้นเห็นไหมทุกอย่างต้องใช้วินัยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแปรงฟันเพียงแต่วินัยบางอย่างกลายเป็นความเคยชินท่านแล้วตั้งแต่แปรงฟันกินข้าวตรงเวลาอะไรทุกอย่างใช้วินัยหมดเลย นักกีฬาจะไม่สามารถจะไปแข่งโอลิมปิกหรือติดทีมชาติได้เลยถ้าเขาไม่มีวินัยถูกไหมคะทุกอย่างใช้วินัยทั้งสิ้นวินัยจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่สุดในชีวิตของเราแต่เป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินที่สุดในชีวิต <laughs> อย่างเงี้ยนะนั้นวันนี้กลับใจใหม่เอเมนพี่น้องเราจะต้องรักวินัยและฝึกวินัยให้กับตนเองนะคะมากที่สุดเป็นต้นนะคะมีตู้เย็นนะมีป้ายติดตู้เย็นออฟฟิศโบสถ์โบสถ์หนึ่งเขียนบอกว่าค้นพบใหม่แล้วว่าการอธิษฐานเนี่ยช่วยเผาผลาญไขมันได้โหเป็นไงคะโหอาจารย์โอไปอ่านนี่เป็นไง ลองทำดูนะไม่ออกกำลังกายกินแหลกเนาะอธิษฐานโหเพื่อเผาผลาญไขมัน <laughs> ทำได้ไหมคะทำไม่ได้หรอกนะมันเป็นคำปลอบใจของคนอ้วนนะมากิดติดไว้หน้าตู้เย็นเพราะว่าขี้เกียจที่จะออกกำลังกายไม่อยากควบคุมอาหารอยากกินทุกอย่างในตู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะเดี๋ยวจะไปอธิษฐานแทนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเผื่อจะเบิร์นไขมันออกไปมันทำไม่ได้นะ นี่ก็คือเป็นนิสัยที่บอกเราว่าอะไรคะเรามักจะอยากทำอะไรโดยไม่ต้องลงแรงเราอยากรวยโดยไม่ต้องทำงานเราอยากจะหุ่นดีมากเลยโดยที่เราไม่ออกกำลังกาย เห็นไหมนี่คือเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะที่เรานั้นทำหลายสิ่งนะคนสำเร็จจึงต่างจากคนล้มเหลวตรงนี้แหละคนสำเร็จคือคนที่ยินดีทำในสิ่งที่คนล้มเหลวไม่อยากทำใช่ไหมคะดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่พัฒนานิสัยเสมอเอเมนไหมคะคนสำเร็จนั้นเป็นคนที่เต็มใจทำสิ่งที่ มากกว่าทำมากกว่าที่ที่ควรจะทำทำพิเศษยิ่งๆขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็จะจัดเวลาเพิ่มขึ้นฝึกฝนมากขึ้น เหมือนเมื่อกี้นักกีฬาต่างๆฝึกฝนมากขึ้นกว่าคนอื่นนะคะเป็นต้น ทำสิ่งต่างๆอ่านหนังสือประกอบมากขึ้นใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเหมือนซ้อมซ้อมดนตรีอย่างเงี้ยใช่ไหมทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะข้าพเจ้าเคยรู้จักคนหนึ่งซ้อมดนตรีวันละแปดชั่วโมงนะก็ทำให้เขากลายเป็นนักดนตรีดังในจังหวัดเชียงใหม่ในสมัยนั้นนั่นก็คือว่าเป็นภาพทุกอย่างต้องใช้วินัยนะในการฝึกซ้อมถึงจะเป็นอย่างนั้น